สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับวันนี้จะพามาชมเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถวของช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆให้ฟังนะครับว่า หลักการทำงานของสามแถวของ ช้างทองเนี่ยมีหลักการยังไงและให้อะไรกับเรามาบ้างนะครับ วันนี้จะพามาชม ชุด หม้อปุ๋ยก่อนเลยนะครับหม้อปุ๋ย จะเป็นหม้อปุ๋ยสองลูกนะครับเป็นหม้อปุ๋ยสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ เป็นถังนอกดาวสามารถถอดได้นะครับ ถอดออกมา service ได้ ใส่ปุ๋ยได้ห้าสิบกิโลสองลูกก็หนึ่งร้อยโลสองกระสอบพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หม้ออ่าหม้อข้าวโพดสามแถวนะครับสามลูกสามแถว มาชมด้านในกันเลยครับ อันนี้เพิ่งไปหยอดมาเมื่อวานนะครับหยอดไปสามสิบไร่ จะเป็นจานที่ผมใส่ตอนนี้จะเป็นจานยี่สิบสองรูนะครับ จานยี่สิบสองรูหยอด ประมาณหนึ่งไร่ สามจุดสี่ถึงสามจุดห้าโลนะครับสามโลครึ่งโดยประมาณนะครับ ต่อไปจะเป็น ชุด ขากบนะครับจะเป็น จานคู่นะครับจานคู่ มาใกล้ๆก็ได้ จานคู่มีขากบสองขานะครับกบ กบละเอียดไม่มีไม่มีตกหล่นแน่นอนครับอันนี้ก็จะเป็นล้อกดทับหรือล้อเหยียบนะครับ เวลาหยอดไปปุ๊บอันนี้ก็จะกบแล้วก็อันนี้ก็จะเหยียบเพื่อให้ ดินหน้าดินที่เราหยอดไปแน่นทำให้ดินไม่แห้งไวนะครับ ล้อขนาดก็อยู่ประมาณสี่นิ้วนะครับหรือสิบเซนกว้างเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นขากบสองขาใบจานคู่มีที่ คูดดิน เพื่อเวลาเจอดินเปียกมันจะติดนะครับอันนี้ก็จะมีที่คูดให้พร้อม ต่อไปชุดโซ่ก็จะมีโซ่อยู่สามสี่เส้นนะครับอันนี้โซ่ชุดมาปั่นหม้อปุ๋ยนะครับ อันนี้ชุด ที่ขับเคลื่อนทุกจุดก็คือตัวนี้ปรับได้นะครับตัวนี้จะมี แถมมาให้จะมีสเตอร์สิบสี่ สิบหกแล้วก็สิบแปดนะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับชุดขับเคลื่อนนะครับ ต่อไปมาดูชุดด้านหน้าครับ ชุดด้านหน้า ขาจานจะอิสระนะครับ มีสปริง ให้ตัวได้นะครับหรือเจอที่แข็งๆก็ จะ สามารถให้ตัวได้ทุกทุกทุกล้อนะครับไม่ไม่ไม่ค้ำ ใช้งานได้ดีมากครับสำหรับชุดสปริง ใช้งานได้ดีมากสำหรับตัวนี้ ต่อไปด้านในปุ๋ยก็จะเป็น ลูกเกลียวให้ปุ๋ยก็จะเป็นแบบหัวพลาสติกนะครับ หัวพลาสติก ที่ทำมาเป็นพลาสติกก็คือสนิมไม่กินนะครับ สามไร่ลูกนะครับสามไร่ต่อหนึ่งลูก โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องหยอดสามแถว โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชม ตอนหยอดขั้นตอนการหยอดกันเลยครับ
อ่าก็มาดูกันเลยครับ ตอน หยอดนะครับ ตอนหยอดข้าวโพดสามแถวระยะห่างขนาดไหน อันนี้จะเป็นรถไถเก่านอกสามสิบแรงนะครับ จะค่อนข้างจะหยอดยากหน่อย เพราะว่า เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แถวมันก็จะไม่ค่อยตรง แล้วก็จะกะระยะ ต้องกะระยะช่วงต่อร่องให้ให้เป็นนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีรอยขีด อันนี้คือวางผานสุดเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยงผานเลยครับ วางไปสุดปุ๊บมันจะมีตัว อ่าตัวกันกันเข้าลึกจะมีเรียง จะมีอยู่ข้างๆใบนะครับ ตัวนี้ ถือว่า สุดยอดนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้โอ้โหเลี้ยงผานอย่างกับรุ่นเก่า เมื่อก่อนผมก็มีเครื่องหยอดครับ เป็นเครื่องสองแถว แบบเป็นหัวกระทู้ครับ ต้องค่อยๆต้องเลี้ยง control อ่ะ ต้องเลี้ยง control ว่า เข้าคอยจะเข้าเลยครับ ต้องคอยหันมาดูเรื่อย อันนี้คือไม่ต้องหันมาดูเลยครับ วางหมดแล้วก็ไปเล็งให้ตรงอย่างเดียวครับ คอยลงมาดูเมล็ดข้าวโพดบ้าง มาดูหม้อปุ๋ยบ้างนะครับ อันนี้ เมล็ดเมล็ดจานนะครับ ออกลุยๆๆๆเลย จานนี้ต้องวิ่งช้าๆหน่อยครับ ถ้าวิ่งไวๆมันสเตอร์มันยังหมุนไวอยู่ ต้อง วิ่งช้าๆ เกียร์สองกำลังดีครับ เกียร์สองเร่งเร่งหน่อยๆ อันนี้เป็นสปริง จานคู่อิสระนะครับ ตัวนี้ถ้ามันเจอดินแข็งมันก็จะยวบตัวได้นะครับ ถ้ามัน เป็นรุ่นก่อนๆมันมีสามแถวแต่มันจะไม่มีสปริง ถ้าไปเจอที่แบบไม่เสมอ อ่า ขากลางมันจะลอยนะครับ ทำให้เมล็ดไม่กด อันนี้ถึงจะเจอดินสูงต่ำข้างไหนมันก็ จะยุบไปกดถึงกันหมดนะครับ ข้อดีของการมี สปริง อิสระ ลูกเหยียบกดทับ ใช้งานได้ดีมากครับ เหยียบไปแน่นใช้ได้ วิ่งขนาดนี้กำลังดีครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ แปดนาทีโดยประมาณ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ดูเข้ามาชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับช่องเจมส์อัดสดเกษตรยุคใหม่ก็จะหา คลิป สาระข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการเกษตรหรือเครื่องมือการเกษตรที่แปลกใหม่ จะมา อัพให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ หยอดข้าวโพดของตัวเองก็ เครื่องหยอดก็ซื้อมา ได้นานแล้ว เพิ่งจะออกมาใช้นะครับ ของช้างทองอินเตอร์เทรดนี่ของเขา แข็งแรงใช้ดี สมคำล่ำลือครับ อันนี้จะเป็นภาพมุมสูงนะครับ ถ่ายให้ดูแปลง ที่ผมเป็นที่นานะครับ ที่แรกหว่านถั่วไว้ ถ้า ดูคลิปก่อนผมจะมีแปลงหว่านถั่ว ฝนตกนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว เน่าหมดเลย ก็เลย มาไถปั่นหยอดข้าวโพดแทนนะครับ เสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนดูครับ เกษตรกร ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ต้องเสี่ยงเอาครับ ขาดทุนตัวเขียวไปเกือบ สองหมื่น ก็ต้องทำใจเอาเนาะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คลิปเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถว ขาจานอิสระของช้างทองอินเตอร์เทรด สำหรับวันนี้เจมส์อัดสดและทีมงาน ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ